วันนี้จะพามาดู Subaru BRZ
ค่ะ
หรือคนอื่นเขาเรียกว่า บี อาร์ ซี
บี อาร์ ซี
นะครับ แต่ไม่ถนัด
แบบมาแบบสองรุ่นที่หน้าตา
แฝด ต้องใช้คำว่าแฝด
แฝดจริงค่ะ แต่ว่าสีน้ำเงินมันไม่ค่อยเหมือนกันค่ะพี่พีท
อ่ะ เดี๋ยวง่ายๆ วันนี้เดี๋ยวเราทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันใครสนใจคันไหนแจ้งได้เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะมีรถปีอะไรบ้างคะ
เรา เรามีให้อันนี้คือก่อน facelift
ค่ะ
อันนี้คือ facelift แล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าใครยังแยกไม่ออก เดี๋ยววันนี้พามาดูความแตกต่างกัน
คุยก็อยากรู้เหมือนกันนะ เพราะเป็นผู้หญิงนะคะ แยกแยกไม่ออกเลยอะค่ะพี่พีทต้อง
ถ้าถ้าดูเผินๆ งงแน่
ใช่ค่ะ อันนี้คือปีสิบสาม
นะครับ อันนี้คือปี สิบสามครับ
อันนี้คือปีสิบเก้านะคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
นะครับ แต่มันจะมีนอกเหนือจากนั้นคือคันนี้คันปี
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเราเราแต่งมาเสร็จหมดแล้ว
อ่า
นะครับ ถ้าอันถ้าออกเดิมๆจากโรงงานคือแบบนี้
อันนี้ ค่ะ จะรูปร่างแบบนี้
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเราสังเกตง่ายๆไฟหน้านะครับ อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี เรียบร้อย เดี๋ยวรบกวนพี่ปุ้ยเปิดไฟผ่าหมากอีกไหม
พามาอีกแล้วเหรอรู้รุ่นเลยนะ
ผ่าหมากนะ
เก้าสิบ สุด
เดี๋ยวพี่เปิดชั้นนี้ให้
อ๋อ รูปร่างโฉมไฟนั้นยังเป็นตากลมแบบว่ารูปไฟข้างในเป็นกลมๆอยู่นะคะ แต่อันนี้แบบว่ามีมิติเพิ่มขึ้นแบบเป็นเม็ดๆเล็กๆอืม
อ่ะอันนี้มันจะเป็นเม็ด แอล อี ดี หมดแล้ว นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นไฟหลอดเป็น เอช ไอ ดี นะ แบบแบบก่อนหน้านี้นะครับผม
ค่ะ
อ่ะถัดมานะครับ ดูที่ด้านนี้เลย ตัวไฟตัดหมอกเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นตัว facelift เนี่ยจะมีแง่งออกมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นตัวตัวเดิมเนี่ย
อ๋
ตัวเดิมมันจะเรียบๆ
อ ไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้ก็จะแบบมีซี่ๆขึ้นมา
ใช่ อันนี้จะมีซี่ๆขึ้น ส่วนคันขวามือเนี่ยเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนแต่งมาเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้จะเป็นเดิมโรงงาน
อ๋ออันนี้เพิ่มชุดแต่ง ก็เรียบหรูกันแบบคนละแบบนะคะพี่พีท
ใช่ อ่ะครับผม เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อน ภายนอกเอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นจุดครีบครีบด้านนี้
ด้านข้างนะคะ
อ่ะ ด้านนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นของ Toyota เอฟ ทีแปดหก
ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นตัวเลข แปดหก
อ๋อ อันนี้มันจะมีเป็น
น่ะเห็นไหม
รีบขึ้นมานะคะ
อันนี้มันก็จะดูซิ่งกว่า พอ facelift มันก็จะซิ่งขึ้นมากว่า
ดูออกแนวสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะ
นะครับ ถัดไปนะครับ เป็นจุดของเอ่อเสาอากาศนะครับ อันนี้จะเป็น shark fin
แบบนี้นะคะ
นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อน facelift เนี่ยจะเป็นเสาอากาศปกติอยู่
เหมือนครีบปลาวาฬนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเดิมนะคะ
อ่า ไหนไหนเดินแล้ว เดี๋ยวเราพาวนด้านท้าย ส่วน body ของของ BRZ นะครับผม
ค่ะ
จุดเด่นคือต้องมีเขาเรียกว่ารถมันมีกล้าม สังเกตทรวดทรงองค์เอว
บั้นท้ายบั้นท้าย
เหมือนผู้ชายแบบเล่น weight อะ
ค่ะ
นะ ทั้งสองคัน อันนี้เป็นโครงสร้างเดียวกันหมด
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูแบบมีสะโพกนะคะคันนี้ อ่าบายค่ะ
เนาะเห็นแล้วมีอารมณ์
อ่านั่นไง
นะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวก่อน facelift ยังเห็นนะยังเป็นยังเป็นหลอดส้มๆปกติอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ
สวยอ่ะ ขนาดแบบเดิมๆก็สวยแล้วนะปุ้ยว่า
ท่ออ่า ส่วนท่อกับ diffuser นะครับอ่าในสองรุ่นนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะเหมือนกัน นะครับก็จะเป็น diffuser แบบเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยทำความสะอาดง่าย
เดิมๆมาเลยใช่ไหมคะ
นะครับจะเป็นท่อคู่ออกแบบนี้
แบบเดิมก็ดูเรียบหรูอ่ะ
มัน
ไปดูข้างหลังกันดีกว่า
อ่ะ
อีกคันหนึ่งปีสิบเก้านะคะ คันนี้ปีสิบเก้านะ
ส่วนคันปีสิบเก้านะครับไฟท้ายสังเกตจะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้ว นี่นะครับเป็นเม็ด แอล อี ดี นะครับส่วนด้านส่วนด้านนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ นะครับส่วนคันนี้นะครับ diffuser เหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนท่อท่อคันนี้จะเป็น Akrapovic
อืม
นะครับแล้วก็มีมี skirt side side ด้านข้างมีเป็นคาร์บอนนะครับรวมถึงด้านข้างด้วย
ด้านข้างออกมา อันนี้ปีกข้างหลัง อันนั้นมีไหมคะ
ไม่มีครับอันนี้
อันค่ะแต่คันนี้มีเนาะ
ถ้าเดิมๆอาจจะไม่มีมานะครับอันนี้ตกแต่งเสร็จ
ค่ะแต่นี้เป็นชุดแต่งเพิ่ม อ๋อค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ไปค่ะ เติมน้ำมันนะคะ เราจะดูภายในคันไหนก่อน ไปคันปีสิบสามก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราพา
ล้ออีกไหมล้อ
อ่ะ
ยังเหลือล้อ
ส่วน ถ้าใครอยากได้แบบแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็มากับล้อเอ็นไก
ค่ะ
นะครับผมรหัสยางนะครับสองสองห้าสี่สิบนะครับ อาร์ สิบแปด อันนี้แต่งเสร็จหมดแล้ว สามารถซิ่งได้เลยใครอยากได้แบบเดิมๆแล้วเอาไปปั้นเอง
ค่ะแบบนี้ก็ได
นะครับ แบบนี้เพราะจริงๆอ่ะในรถโมเดลเนี้ยครับหายากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยวัยรุ่นบ้านเราอ่ะเอาไปแต่งกันแบบสุดกันหมดแล้วใช่
้ เละหมดแล้วอะใช่ไหมคะแบบแซบอะแบบพร้อมแซบพร้อมซิ่งพร้อมแซงนะคะ เรามาดูด้านในด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบว่า คุ้มนะคะสองที่นั่งนะ ด้านหลังบอกเลยว่ามีไว้เพื่อโชว์ค่ะ นั่งด้วยไม่ได
อ่ะกระ กระจกกระจกก็จะเป็น
้
frameless นะครับ
ค่ะ
อ่าสังเกตดู ก็ ก็ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็ซิ่งหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องเสียงถ้าเป็นคันนี้นะครับยังปกติอยู่ เป็นเหมือนที่คุ้นเคยดีกว่าเป็นรถสปอร์ตที่ขับง่ายแบบที่เราคุ้นเคย วิทยุมันเหมือนในพวกโตโยต้าอัลติสอะ
ออกแนวยังรถญี่ปุ่นนะคะ ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่
นะครับผม ส่วนแอร์ก็เป็น two zone เหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกียร์หน้าตาเหมือนเกียร์ธรรมดาแต่เป็นออโต้หก
ค่ะ
speed
เกียร์ออโต้แล้วนะ
นะครับเบาะนะครับมีเบาะอุ่นให้นะครับผมแล้วก็มีระบบการขับขี่นะครับจะมีมีโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด
ค่ะ
snow ซึ่งบ้านเราไม่ได้เจอ snow แน่ๆแหละ นะครับแล้วก็
แต่ในคันนี้มีนะคะ
แล้วก็มีโหมด track ถ้าโหมด track เนี่ยกดไป อันนี้คือต้องหาที่ถ้าคนไม่เก่งต้องหาที่โล่งๆนิดนึงนะเพราะเพราะคันนี้
มันบุ๊บเลยเหรอคะ
ท้ายพร้อมจะปัดอยู่เสมอคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง
อ๋อ ค่ะ
นะครับส่วนเบาะนะครับจะเป็นหนังผสม Alcantara นะ
แบบว่าถ้าคันเทล่านะ เวลารถแรงๆเร็วๆนะคะ ก็เขาก็แบบล็อกตัวเราไว้ได้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะนะคะ
เบาะจริงๆถ้าเอาจะจะเอาไปแต่งเพิ่มอ่ะผมผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็น feel bucket seat มาอยู่แล้ว
ไม่ว่าเดิมๆก็สวยอ่ะ แต่ถ้าใครอยากเอาไปแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ
นะครับ เดี๋ยวพามาดูพอถึงปี สองพันสิบเก้า
เป็นโฉม สิบเก้า ภายในเป็นยังไงกันบ้างคะ
เปิดเข้ามานะครับ อันดับแรกที่เราจะเห็นเลยแน่ๆเลยคือเรื่องของเบาะ
เบาะเดินตะเข็บแดงด้วยนะคะ
นะครับ คันนี้สังเกตไหมพี่ปุ้ยจะมีโลโก้
มี มีโลโก้เบาะนะคะ
อาจจะเป็นโลโก้ บี อาร์ ซี อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับโหมดการขับขี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมพวงมาลัยก็จะดูดูสวยขึ้น
ค่ะ
นะครับผมไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเมื่อกี้ภายในเราพูดแล้วไม่ได้มีอะไรต่างวันนี้มีมีจอเปลี่ยนเปลี่ยนจอมา
เปลี่ยนหน้าจอมานะคะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังท่อคันนี้ดู
อันนี้ไปค่ะ เข้าไปดู
อ่ะ
เข้าไปฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวปุ้ยเดินไปฟังเสียงท่อให้
เขาคันคันนี้อยู่หน้าปากซอยยังได้ยินเลย
ลั่นน่ะบอกเลยท่อ Akrapovic นะคะ เสียงแบบหืมคือเสียงดีอะ
เป็นไง
อะไรนะ
เป็นยังไง
อะไรนะ
หูไปหมดแล้ว
<laughs> ท่อมันดังจัดอะค่ะหูตึงเลยทีเดียว
อ่ะครับผมพาชมกันครบแล้ว
ค่ะ
นะครับผมอยากทราบราคา เดี๋ยวขอคันปีสิบ สองพันสิบสามคันนี้ก่อน
ได้ค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Subaru นะคะ BRZ นะคะ สองจุดศูนย์ นะ ตัวนี้นะคะ ตั้งราคาขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ อยากทราบกันประวัติจัดไฟแนนซ์นะคะ สี่ ปี ห้า ปี หก ปีส่งเท่าไหร่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
คันนี้ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ค่ะ
อ่ะคันถัดมา
คันถัดมานะคะ เป็น Subaru นะคะ BRZ นะคะ สองจุดศูนย์ Boxer นะคะปี สองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้าครับ
ค่ะ ตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน ค่ะพี่พีท
อ่ะเรียกไมล์ใกล้เคียงกันราคาจริงๆถ้าถ้าดูกันจริงๆก็ต่างกันไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆก็อยู่ที่ว่าเลือกแบบไหนชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วถ้าคุณมีรถแบบนี้ไม่ได้ใช้ถ้าคุณเบื่อถ้าคุณอยากขายอยากเทิร์นติดต่อเราได้นะครับที่หลังบ้านเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมสามารถนัดชมรถได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะได้ถึงสองสถานที่นะคะ ตั้งแต่เอ่อมีราชพฤกษ์นะคะ อยู่นนทบุรีนะคะ ก็มาได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ จนถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่เกษตรนวมินทร์นะคะ ตรง Motor Square นะคะ
ครับผม
TOPOPtion นะคะ ไปกันได้นะคะ หรือจะทัก inbox เข้ามาทั้งที่เพจ The Best One หรือ Top Option ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถของ The Best One ทั้งหมดนะคะ ในเครือ The Best One ทั้งหมดแถมรถทุกคันนะคะ รับประกันไม่ชนหนัก ไม่ชนหนักนะคะพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทิ้งไว้เสมอ
ค่ะ
จองให้ทัน
แล้วพบกันที่ The Best One Motor ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ